ต้องวัดวะ
ได้ปืนแล้ว
กูคนวะกูคนหนึ่งคน มือตึ๊บ
ฮะ วี เอส คือ คือเป็นจังซี่วะ
เป็น โรคอะไรในน้ำวะ
วี เอส
Double kill.
คือรั่ววะ
รู้ว่ารู้ว่าปรับไหม
อ่ะเกมนี้เล่น วี เอส ดิ
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่ Triple kill.
ใส่ว่าคน
Quadra kill. Dominating. Unstoppable. Rampage. Killing spree. Team wipeout.
ใจหมด
Killing spree.
ก็จริงก็จริง
เออ
คนสลิงคนสลิง เฮ้ยตังไอ้วอน้ำ
คิวคูลดาวน์อยู่
เอ้ย กูตายป่ะนี่ ได้เวลาสนุกแล้วสิ กูตายป่ะนี่
มันเป็นยังตายแล้ว
Killing spree.
<laughs> หยังวะ มาเป็นตีดิ
โอ้ตี
โอ้ มันขับรถ มันกำลังไปทางมึง
โอเค
ขึ้นมาเลยก็ได้ดิ มันอยู่แถวนั้นแหละ
Team Wipeout.
สวยละ
ใจไว้ก่อนใจไว้ก่อน
สองตัว
ตัวนี้ ไปกันลงไป
สองตัว
เอาหนึ่งดาวหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
เหลือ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  มันเป็นอิหยังบ่รู้ไอ้ดาวนินจาอะไรอิหยังของมันนั่นแหละ
จุดจุดอ่ะเดี๋ยวจุดจุดอ่ะ
ชุบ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  น็อกน็อกน็อก เฮ้ยหมูมันด้านหลังอ้ำคางคางขวาซ้ายหลังบ่รู้ไหลบ่รู้ <laughs> เรียบร้อย <laughs>